อันนี้ต้องให้ปาแปงเป็นคนพูดบ้าง เพราะว่าวันนี้เตรียมคำพูดมาเยอะมากลูก แม่ขอเอาแบบกำลังใจให้กับนางงามทุกคนที่เข้าประกวด หนูอยากจะพูดอะไรกับสาวๆค่ะ
เออผมขอให้
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นลูกอันนี้อันนี้สาวไม่ได้แล้วไม่ได้ประกวด
ผมขอให้ทุกคนพยายามดีๆนะครับผมก็อยากเห็นคนชนะเหมือนกัน
เอออยากเห็นคนชนะ เดี๋ยวจะรอดู
พี่นุ๊กช่วงนี้ลูกชายฮอตเกินกว่าคุณแม่แล้วก็เป็นไวรัลหลาย
เออ
ๆ อย่างเลยพอไปออกรายการนู่นนี่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้คุณแม่ห่วงหนักขนาดไหน
จริงๆแม่ห่วงไหมคะลูก
ไม่ค่อยมาก
แม่แม่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็จริง ๆ แม่อยากให้ลูกทำงานนะคะ เพื่อที่จะได้เจอคนเยอะๆ เพราะตัวน้องก็ เรียกว่า เพิ่งจะเปิดประตูออกจากบ้านเนี่ยค่ะ <laughs> ก็อยากจะอยากจะให้เขาเรียนรู้จากการ พูดคุยกับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้หนูพูดเลยลูก วันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมลูกมาเดินตรงนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
เห็นไหม
ว่า
พูดไหมแม่พูดอะไรป่ะเวลาก่อนออกงาน
ไม่
แม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะ ก็ไม่ไม่ได้บีบอะไรค่ะ ก็จะอยากให้เขาแบบเติบโตด้วยตัวเขาเองอะค่ะ ได้ไปเจอคนได้ไป เดี๋ยวเวลาอยู่ข้างหลังอะค่ะเขาก็คุยกับผู้ใหญ่คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ให้ให้เขาเป็นตัวเขาเองแล้วเดี๋ยวเราค่อยอะไรที่ไม่ดีค่อยไปเตือนเขาทีหลัง
การเปิดใจในรายการแบบ ไม่ไม่ไม่มีความสนใจในในด้านตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เริ่มใจอ่อนนะครับเกี่ยวกับงานวงการบันเทิง
ก็ผมก็รักงานบันเทิงนะครับผมถ้าตอนแรกจิตใจนิดนึงก็ไม่กล้าทำงานเท่าไหร่เพราะว่าผมก็อายเหมือนกันนะครับ
เออ แต่ที่จริงตอนนี้เริ่มเริ่มอยาก มีความแบบอยากอยู่ในวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ผมก็อยากพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะผมก็รักแม่เหมือนกันผมก็อยาก
อ๋อ
พยายามให้แบบมีโอกาสให้มีโอกาสเพิ่มขึ้นในการทำงาน
ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ฝาก แฟนคลับด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ช่วยเชียร์น้องหน่อยละกันนะคะ
เราเราสนใจในด้านไหนเป็นพิเศษอะครับ
เออน่าจะ acting
เรื่องแบบ
แบบดราม่า
การแสดง
acting การแสดง
อ๋อก็การแสดงเลยเหรอครับ จริงๆตอนนี้มีแบบ ส่งส่ง
มีไปเรียนยังคะ
ยังครับยังครับ
อยากเรียนไหมคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็น introvert ก็เวลาที่ที่ที่คนอื่นเรียกเขาว่า introvert เขาก็จะหัวเราะเขาก็จะถามแม่ว่าทำไมเขาเรียกผมอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้เล่นโซเชียลก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันเลย แต่ว่าตัวเขาอะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็น introvert เป็นอะไรคะลูกลูกเป็นอะไรคะ
ผม
แล้วแล้วมันกลับมาเล่น เริ่มจากเปิดไอจีหรือยังครับเพราะว่าพี่อีกคนหนึ่งเปิดกลับแล้วแต่ว่าตัวหนูได้ แบบ พี่หรือ
เดี๋ยวค่อยดูกันก่อน
ยังไม่เปิด
ไม่เปิดใช่ไหม
เดี๋ยวผมดูก่อน
แต่เราถ้าเกิดเราเป็นดาราท่านหนึ่งแล้ว ต้องเปิดนะลูกต้องเล่นโซเชียลนะ ตอนนี้ก็ค่อยๆปรับตัวไปปะ
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มชินบ้างยัง
ผมก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดที่ผมทำได้
เขาก็พยายามจะพูดคุยถ้าสังเกตพยายามจะคุยกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นุ๊กแนะนำอะไรน้อง
คือเอาจริงๆอะค่ะเราไม่อยากไปไปไปพูดอะไรเดี๋ยวเขาจะยิ่งเกรงยิ่งกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยให้เขาเป็นตัวเขาดีกว่าแล้วถ้าอะไรที่แบบ ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพยายามบอกเขาอย่างเช่นแบบ เออเวลาอยู่กับผู้ใหญ่อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์นะอะไรเขาก็รู้ละเขาก็จะไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ยุคนี้เป็นไงบ้างพี่นุ๊กแบบว่าดูแลลูก
คือมันก็ต้อง ทั้งลังและทั้งปล่อยอะค่ะ ค่ะทั้งลังก็หมายถึงว่าอาจจะเหนี่ยวลังให้เขายังอยู่ในร่องรอยที่ที่ที่เราก็คิดว่ามันดีแต่ก็ต้องปล่อยในเวที่เขาคิดว่ามันดีกว่า
การที่เขาเป็นคนแบบในกระแสตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ๊กต้องบอกเขาเป็นพิเศษไหมครับว่าต้อง ต้องคิดยังไงอะไร
คือด้วยความที่เขาไม่ได้เล่นโซเชียลอะค่ะก็เลยค่อนข้างจะดูแลง่ายตรงนี้นิดนึงว่าไม่ไม่ไม่ต้องไปบอกเขาให้เตรียมใจกับรับมือกับอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆไม่รู้เลยว่าใครพูดกับเขายังไงเพราะเขาไม่เคยเล่นจริงๆไม่แบบเวลาเราเล่าให้เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะเอาง่ายๆล่าสุดจะไปมหาลัยเขาก็บอกว่าเขากลัวว่าแบบ เอ๊ะถ้าไม่ทำเพื่อนจะแบบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ยูยูยังไม่ได้ออกจากบ้านนะยูก็ไม่รู้ว่าจริงๆมีคนอยากเป็นเพื่อนกับเขาเยอะอะไรเงี้ยแต่ตัวเขาก็อาจจะไม่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับล่าสุด น้องโดนจับจิ้นกับน้องลียาแล้วแม่แม่ก็แอลโหเชียร์อยู่ข้างๆในคลิปเลยเป็นยังไงบ้างครับ
น้องลียาเป็นไงบ้างคะ
ก็เขาก็เป็นคนดีเหมือนกันนะครับเขาก็ชวนคุยบ่อย
เขินไหมลูก
ก็เขิน
พอเจอแบบลียาไปทำคอนเทนต์ถ่ายมือถือแบบว่าถ่ายทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขิน
ยาชวนเต้นไหมครับ
ชวน
อ๋อโอเคว่าเต้นได้อยู่ไหม
ก็พอประมาณ
เออ
ไม่ค่อยได้
คิดไหมว่าจะเป็นไวรัล
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ เขาไม่รู้นะคะ
คนแบบ แบบว่าแบบเป็นคู่ที่แบบน่ารักแบบหลายคนก็จิ้นแล้วก็เชียร์อะไรเงี้ยรวมถึงพี่นุ๊กกับพี่ธัญญายังเชียร์เลย
ใช่ค่ะก็ก็ก็แบบว่าคือตอนที่เห็นนะคะเขาคู่กันเขาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยนุกก็บอกธัญญาว่านุกนึกถึงแอนดริวกับธัญญาในโฆษณาฮานามิอะไรเงี้ยที่เขาที่เขาเล่นด้วยกันก็เลยบอกธัญญาไปธัญญาเออเนาะคิดถึงฮานามิอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ ก็อยากรอติดตามผลงาน
ค่ะ